กรมหลวง เพราะจริงๆ โดยตอนนี้คือข้อกำหนดของเราที่ทางกรมเจ้าท่าที่เซตไว้เนี่ยจะต้องเป็นสีส้ม ซึ่งส้มเนี่ยจะมีอยู่ใน standard ISO จะมีอยู่สองสีคือส้มกับส้มแดง ซึ่งกราฟ condition เนี่ยจะมีอยู่สองช่วงคือเนี่ยช่วงที่ส้มจะเป็นแบบนี้ ส้มแดงแบบนี้ นะครับ แต่อันนี้แดงมากไป
คือตาม ISO เลยใช่ไหม
ตาม ISO ใช่
อันนี้ไงก็เห็นไหมเรามองเป็นแนวระนาบใช่ไหมถ้าโอ้เป็นแนวระนาบไม่เห็น นี่เรามองมุมสูงเลย เราไม่ได้เห็นมุมเดียวไงถ้าเราดูที่กว้างมองอย่างข้างบนอยู่แล้ว ไม่ถ้าเรามองอย่างแนวระนาบนะ
ครับที่ทดสอบนะครับเสื้อชูชีพแบบเวสไทนะครับ ก็
ตรงนี้ลอง
จะใช้ ทดสอบสำหรับการดำน้ำนะครับเหนือผิวน้ำนะครับ
นี่ลองเป่ายังพี่
snorkeling นะครับ
ไม่ดัง นี่ไอโซ
ว่าสามารถที่จะ ใช้งานได้นะครับสำหรับเรือท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ ในการใช้งาน ครับก็สามารถที่จะดำน้ำดูปะการังได้นะครับ โดย ไม่ฝืนนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ
หาเลยนะครับแบบ โดนนะ
นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ สามารถใช้งานได้ดีไหมครับ ในการดำน้ำดูปะการัง
อ๋อใช้ได้เลยครับ
ครับ
ไม่ต้องฝืนแรง
ครับ จะลอยตัวนะครับ ครับผม
การอะไรตัวดี
ครับ
ทดสอบนกหวีดหน่อยครับ
ครับ
จุ่มน้ำนะครับ แล้วยังเป่าได้นะครับปัญหา
อันนี้ให้สัญญาณในการช่วยเหลือนะครับ
เดี๋ยวมีคนมาช่วยครับ
ครับ ครับและนี่ก็เป็นการทดสอบนะครับ เสื้อชูชีพนะครับ โดย คุณนรายุเองเลยนะครับ ครับ พร้อมแล้วโดดเลยครับ โอ้โห นี่นะครับ มาตรฐานเสื้อชูชีพนี่นะครับ ใช้ได้จริงๆนะครับ
ก็
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
กระแทกค้างก่อนไม่กอดไว้ แล้วกอดไว้โอเค
ครับผม ครับ
ครับวันนี้จะมาสัมภาษณ์ผู้ทดสอบนะครับ ว่า เสื้อชูชีพแบบนี้กับแบบแรกนี่มีความแตกต่างกันยังไงครับ
ครับแบบแรกจะมีแรงลอยตัวที่ดีกว่าครับ ไม่พยุงคอขึ้นไป จะลอยตัวเหมือนอยู่ธรรมชาติเลย ส่วนแบบนี้จะพยุงตัวไป ทำให้การ
มันจะดันใช่ไหม
ใช่ดันขึ้น ทำให้การคลองอะไรหายใจลำบาก
หายใจ
อ๋อ
เหรอ
ครับ
เพราะมันแน่นนะ
แน่น
มันแน่นกว่า
แน่นกว่า แล้วมีอาการบาดเจ็บตรงไหนไหมครับ
รู้สึกปวด
ไม่มี
ตลอด
อะไร
ไม่มีนะ
ไม่มี
เคเนี้ยมันล็อกหน้าล็อกหลัง
อืม
มันพยุงตัวสูงไงพอเรือไปดีดสูงปุ๊บเวลาโดดลงอ่ะมันพยายามจะ
พอกระแทกแล้วมัน
ดึงขึ้น
มันงั้นไป
ดัน
มันรีบ
กระแทกปุ๊บก็
มันรีบ
ดันขึ้นมา
อ๋อ
มันรีบดันขึ้น
มันรีบดันขึ้น
ไอ้นี่มันจะช้าไอ้นี่มันเหมือนกับแบบลงปุ๊บปึ๊ดเลยรีบ
อืม
ครับขณะนี้เราอยู่ที่ศูนย์ฝึกดับเพลิง BFAR นะครับฉะเชิงเทรา เราจะทำการทดสอบเพลิงไหม้ของเสื้อชูชีพนะครับ และความทนน้ำมันครับ
มือเพียวๆไม่ได้ร้อนเลยนะ
ค่ะ ดึงค่ะ หนึ่ง สอง จะเป็น station การ test ความทนน้ำมันนะครับ เดี๋ยวจะต้องมีการแช่เสื้อชูชีพในน้ำมันดีเซล เป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ เมื่อหลังจาก test แล้วต้องไม่ปรากฏความเสียหายเกิดกับตัวเนื้อเสื้อชูชีพนะครับ
นะครับพร้อมทดสอบ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราก็จะมีตัวกรงตัวนี้นะครับ มากดให้ นะครับเสื้อชูชีพอีกทีหนึ่งให้จมในน้ำมัน นะครับ ลึกนะครับ 10 เซนติเมตร ใส่คอมเลยก็ได้
ได้นะครับได้
นะครับอันนี้นะฮะ
แล้วก็มีตะกั่วถ่วง
เราจะถ่วงทุ่นน้ำหนักถ่วงไว้ไม่ให้ลอยนะครับ 10 เซนติเมตรเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำมันเข้าไป นะครับ
พี่นารายุครับจะทดสอบอย่างนี้เพื่ออะไรครับ
เดี๋ยวต้องดูอาการของก่อน
เพื่อทดสอบว่าสภาวะถ้าเกิดมันโดนน้ำมันแล้วเนี่ยสภาพจะเสียหายไหมนะครับ เพราะบางทีอาจจะต้องมาอยู่บนเรือค้าเรือน้ำมันนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเป็นความเสื่อมสภาพไปเดี๋ยวประสิทธิภาพในการทำงานของเสื้อชูชีพจะไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ
ครับผม
อันนี้เราจะเทน้ำมันลงนะครับ
น้ำมัน เทน้ำมันเลยนะ
ดีเซลนะครับ
เดี๋ยวลองดูสิ
ตามกติกาคือว่าให้สูงพ้นจากตัวเสื้อมาเนี่ย 10 เซนติเมตรนะครับหรือ 100 มิลลิเมตรนะครับ ทิ้งไว้เป็นระยะเวลา 24 ชั่วโมงครับ
ลอย
ลอยนะน้ำหนัก
ลอยต้องเอาตะกั่วถ่วงเพิ่มอีก
น้ำหนักมัน ได้อยู่นี่นี่บ้องอยู่นี่พอปะ
มันพอไหม
ต้องถ่วงครับต้องทับไปอีกใช่
ตัวนี้น้ำหนัก ลอย
ต้องเอาตะกั่วถ่วงเลย
ใกล้เคียงใกล้เคียง
มาครับ นี่ต้น
ขณะนี้เป็นเวลา 15:45 น.นะครับ เป็นเวลาที่เราเริ่มในการทดสอบ ความทนน้ำมันของเสื้อชูชีพนะครับ พรุ่งนี้ในเวลาเดียวกันก็จะมีการ ยกเสื้อชูชีพออกมาแล้วก็ตรวจสอบสภาพความเสียหายนะครับ โดยทางศูนย์แล้วก็ทาง Intech จะเป็นผู้ตรวจสอบนะครับ